สาครกุลผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์การลงทุนบล.กรุงไทยเอ็กซ์ปริงค่ะ สวัสดีค่ะพี่บ๊วย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่บ๊วย ฮัลโหล ได้ยินกันไหมเอ่ย ยังไม่ได้ยินเสียงพี่บ๊วย พี่บ๊วยกำลังมานะทุกคน แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง ฝนตกหรือเปล่านะ <laughs> สัญญาณไม่ดีหรือเปล่า ฝนยังไม่ตกนะพี่บ๊วยกำลังมานะคะ ใครมีคำถามอะไร พิมพ์ถามกันเข้ามาได้นะคะรอพี่บ๊วยกันสักครู่หนึ่งนะคะ จะบอกว่าพี่บ๊วยเป็นอีกหนึ่งท่านนะที่มาสอนในส่วนของตัวTFEX Future นะคะใน Level Up รุ่น 2 นะคะ แล้วก็เป็น part ที่สนุกนะเราเหมือนกับมีระบบเรียกว่ามีการ test มีการเวิร์กช็อปต่างๆ ให้ดูด้วยนะ นี่เลย part นี้นะคะ part นี้เนี่ยตัว TFEX ทองคำค่าเงินและ DW คนสอนนะมีพี่บ๊วยกับพี่จุ้ยนั่นเองนะคะ ซึ่งพี่บ๊วยกับพี่จุ้ย พี่บ๊วยจะหนักในเรื่องของตัว TFEX นะ พี่จุ้ยจะเป็นทองคำค่าเงิน แล้วก็ตัว DW นะคะ part นี้เนี่ยจะดูในเรื่องของความต่างข้อดีข้อเสียแต่ละการเทรดแต่ละแบบนะแต่ละตัว TFEX ทองคำต่างๆ มันต่างกันยังไง ประเมินจริตด้วยว่ามีการประเมินจริตเวิร์กช็อปกันเนาะว่าแต่ละคนเนี่ยเหมาะกับการเทรดสินทรัพย์อะไร เทรดกับตัวไหนมันจะเข้ามือหรือเหมาะกับนิสัยเรามากกว่ากัน ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะ น้อยคนที่ อยากเทรดทองคำจังอยากเทรด TFEX จังเลย แต่ จริตตัวเองอาจจะแบบเฮ้ยอาจจะยังไม่เหมาะเทรดไปมันยังไม่เข้ามือเทรดไปมีแต่เสีย ดังนั้นเราจะรู้ได้อย่างไร อันนี้แหละเรามีเวิร์กช็อปในการประเมินจริตตนด้วยนะ ว่าเราควรเหมาะกับการเทรดสินทรัพย์อะไร หรือการเทรดสินทรัพย์ไหนเนี่ยอาจจะคล่องมือมากที่สุดนะคะ แล้วก็วิธีการเทรด TFEX ทองคำค่าเงิน DW ทำอย่างไร กลยุทธ์ที่เหมาะกับแต่ละสินทรัพย์ มีกลยุทธ์อะไรบ้าง เรื่องนี้สำคัญมาก เพราะกลยุทธ์แต่ละแบบ TFEX ทองคำค่าเงิน มีวิธีการเทรดนะกลยุทธ์ต่างๆ ที่ไม่เหมือนกันนะวิธีการลดความเสี่ยงในพอร์ตดูอย่างไร การคุมความเสี่ยงต่างๆนะคะอ่ะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างอุ้ยพี่บ๊วยมาแล้ว ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาเจอพี่บ๊วยเลยนะคะ พี่บ๊วยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณนายแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับ
ค่ะ เมื่อกี้ไอ้นั่งแบบเมายาวเลยว่าพี่บ๊วยจะมาเทรดอะไรใน
ครับ
Level Up รุ่น 2
อ๋อครับก็เดี๋ยวยังไงเตรียมข้อมูลไว้แน่นแล้วก็อาจจะ
<laughs> กัน
advance ไปจากเมื่อปีที่แล้ว
โห
อย่างเต็มที่เลยครับ
advance กว่าปีที่แล้วอ่ะแค่ปีที่แล้วอ่ะมีคนเอาลองแบบไปเขียนระบบตามพี่บ๊วยอ่ะอันนั้นเขาก็แบบ
ครับ
happy กันแล้วนะคะ มี advance กว่านี้อีกตั้งตารอ ทุกคน
ครับอย่างน้อยได้ใช้เป็นจุดยึดนะในการที่เราจะมีแผนที่นำทาง
ค่ะ
แล้วก็เครื่องมือในการช่วยตัดสินใจ
ใช่ใช่คือจริงๆ Level Up รุ่น
ครับ
2เนี่ยอยากให้ทุกคนมาเรียนจริงๆนะ จะหาว่าไอขายบ่อยก็ใช่ก็ไอขายบ่อยเพราะว่า
ครับ
<laughs> ไออยากให้ทุกคนมาเรียนจริงๆเพราะว่ามันคุ้มมากๆคือ
ครับ
ถ้าเกิดไปหาแล้วอ่ะเหมือนเรียนกับพี่บวยอ่ะคุณจ่ายแค่แบบ part เนี้ย2,000 บาทแล้วแบบ ได้เรียนในเรื่องที่มันเอาไปทำมาหากินได้ตลอดชีวิตอ่ะไอรู้สึกว่ามันคือการที่เอาไปลงทุนเพื่อไปใช้การลงทุนได้ตลอดชีวิตเลยเป็นหลักสูตรที่ไอแบบตั้งใจเขียนขึ้นมาแล้ว อยากให้ทุกคนได้เรียนจริงๆอยากให้ทุกคนรู้ว่ามันดียังไงมันช่วยพัฒนาการเทรดของเรายังไงโนพี่บวยเนาะเราสอนเองเรารู้ว่ามันแบบมันจะช่วยเขาได้ยังไงนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตลาดอัปเดตกับพี่บวยกันก่อนละกันเนาะพี่บวยเป็นยังไงบ้างคะสำหรับ
ใช่ครับใช่ครับ
ตลาดตอนนี้เรียกว่าวิธีเฟกก็ผันผวนพอสมควรเนาะแล้วก็ตลาดเนี่ยมันเหมือนจะไปแต่ก็ไม่ไปสักทีอะค่ะพี่
ครับ ครับเมื่อเช้าเนี่ยนะครับบวกเยอะสุดเนี่ยคือ20นะครับตอนนี้ก็
ค่ะ อืม
เซ็ตเหลือบวก3นะครับตัว SET 50เนี่ยขึ้นไปสูงสุดที่805นะครับตอนนี้ก็กลับมาเกือบจะเสมอตัวที่ 790ก็
ค่ะ อืม
นะต้องบอกว่า Tech Reset ในรอบเนี้ยนะโอเคมันก็ มีแรง Sell on Fact
ค่ะ
นะครับออกมาค่อนข้างชัดเจนแหละนะครับเพราะว่าตัวของตลาดหุ้นไทย
อืม
แล้วก็ตัวของตลาดหุ้นเพื่อนบ้านเนี่ยก็ถือว่า ฟื้นตัวมารับข่าวพอสมควรนะครับวันนี้เราจะเห็นได้ว่า
อืมค่ะ
นับญี่ปุ่นบวกนะครับไต้หวันนั้นก็ยังบวกต่อนะครับแต่ว่านับฮ่องกงเริ่ม มีแรง sell on fact เหมือนกันนะครับลบไป 1.87% ลงไป
ค่ะ
441 จุดก็ ยังไงเนี่ยบ้านเราผมว่า ถอยมาตั้งหลักก่อนนะวันนี้ลง
อืม
นะวันนี้เนี่ยตัวของ SET 50เนี่ยขึ้นไป test 800 จุดด้วย นะครับชนเรียบร้อย
ค่ะ อืม
แต่ก็ยังไม่ผ่านเหมือนกันนะครับทีเนี้ย
อืม
ในการพักตัวนะครับก็ยังไงดูโซนตรงเส้นค่าเฉลี่ย75วันก่อนตรงแถว บริเวณ782แถวเนี้ยนะผมว่าถ้ารับได้นะก็น่าจะเป็นการลงมาสร้างฐานนะครับแถวโซนบริเวณเนี่ย780
ค่ะ
782เนี่ยเพื่อที่จะ ฟื้นตัวกลับขึ้นไปทดสอบ800จุดอีกรอบหนึ่งนะครับตัวของ
ค่ะ
S50 M25 ก็ถือว่า
อืม
อยู่ในเลเวลที่ใกล้เคียงกันนะน่าจะลงมาพักแถวนี้แหละประมาณ780นะครับเพื่อที่จะฟอร์มตัวกลับขึ้นไปเพราะเรามองว่าในทรงขาขึ้นรอบนี้
ค่ะ
ที่เป็นช่วงสั้นๆในรอบเดือนกว่าที่ฟื้นขึ้นมาเนี่ย มันก็ยังไม่เห็นสัญญาณกลับตัวหรือจบรอบนะครับแต่ว่า
อืม ค่ะ
มันแค่เตือนว่าตอนนี้เริ่มต้องระมัดระวังแล้วนะเพราะว่า
อืม
ตอนนี้ขยับขึ้นไปใกล้ทดสอบตรงด่าน800จุดแล้วก็มันมีแกปด้านบนเปิดไว้ด้วยคุณไนท์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แกปเนี้ยเปิดไว้ตรงโซนบริเวณ814ถึง827เนี่ยตรงนี้เรามองว่ายังเป็นเป้าหมายที่มันน่าจะมีโอกาสขึ้นไปปิดแกปได้นะครับ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าต้องรอสร้างฐานสะสมกำลังกันใหม่ตรงแถวบริเวณ780ก่อนนะครับก็
อืม
สำหรับกลยุทธ์นะ
ค่ะ
อยากให้เน้นเป็นนับตั้งรับ นะครับฝั่งรองนะครับแถว
อืม
บริเวณนี้แหละแถวโซนบริเวณ782 780นะครับ
ที่782 780ยืนได้แถวนี้เปิดลองถูกไหมคะ
ใช่ครับแล้วก็ไปขายเนี่ยตั้งแต่โซนบริเวณ795ถึง800อาจจะเล่นในกรอบนี้ไปก่อนนะครับ
โอ้ยอะวันนี้มีคนพูดถึง800หลายคนแน่นอนว่าแนวแถวๆ800เป็นแนวที่มีนัยยะแนวแรกก่อนถูกไหมคะพี่
ครับ ใช่ครับครับ
โอเคในส่วนของตัวจุดคัดล่ะคะพี่บวยระวังจุดคัดไว้ตรงไหนดีคะ
ครับคือจริงๆเนี่ยจุดคัดนะครับก็มองว่าในการเหวี่ยงขนาดนี้ถ้าเรา วัดจากเครื่องมือทางด้านเทคนิคนะไม่ว่าจะเป็น historical volatility เนี่ยหรือว่า ATR เนี่ยมันก็บอกว่าช่วงนี้มันผันผวนเยอะ นะครับผลเพียนผันผวนจน TFEX เนี่ยมีการปรับเพิ่มอัตราวางหลักประกัน ในหลายสินค้าเลยนะโดยเฉพาะ Safety เนี่ยปรับขึ้นไป 19% คุณนาย
อืมค่ะ
มีผลวันที่ 16นี้ก็ย้ำเตือนด้วยซึ่งนะครับตรงนี้เนี่ยก็ยังไง
อืม
stop loss เนี่ยวางไว้เนี่ยผมว่าก็ให้ไว้อยู่ประมาณไม่ 7-8 จุดนะครับ
ค่ะ
ครับ
อืมอืม
ครับก็
78
จะตั้งประมาณ7จุดนะครับ จากต้นทุนนะครับ
อืม โอเค
ครับ
7-8จุดจากต้นทุนนะ
ใช่แล้วก็ ในส่วนของ อัตราการวาง margin นะเดี๋ยวต้องเตือนด้วยว่า Safety เนี่ยเดิม 13,545 บาทเนี่ย นะครับ
ค่ะ
ขอโทษนะครับเดิมเนี่ย 11,375 นะครับปรับขึ้นมาเป็น 13,545 นะปรับขึ้นมา 2,000 กว่าบาทเลย
45 ปรับขึ้นมา 2,000 อืม
ใช่ถือว่าปรับเยอะนะครับ 19% นะครับ
นี้บวกขึ้นมา
ก็ยังไงอย่าลืมวางเงินให้พร้อมนะครับแล้วก็ วางเผื่อไว้อย่างที่ผมบอกนะครับสัญญาณหนึ่งวางไปเลย นะครับ 4-5 หมื่นนะครับ
1สัญญาโอเค วางเผื่อ 4-5 หมื่น
ครับ
โอเค นี่พี่บ๊วยมาเตือนแล้วนะในเรื่องของใครที่ เทรดเป็นใช้แบบ margin ถูกไหมคะเพราะว่าตอนนี้ margin เพิ่มขึ้น 19% เลย
ครับ
โอเค อ่ะอันนี้ก็เป็นในส่วนของการวางเทรดตัวพวกนี้ต่างๆภาพในส่วนของทาง ต่างชาติอะไรพวกนี้นะคะ เขามีเม็ดเงินอะไรยังไงบ้างคะพี่ช่วงนี้
นะครับต่างชาติเนี่ยนะครับสำหรับตลาดหุ้นนะคุณนาย
ค่ะ
month to date เนี่ย ขายสุทธิมาแค่400กว่าล้านคือก็ยังไม่ได้กลับมาซื้อนะ ดูเหมือนจะ
ค่ะ
กลับมาซื้อสุทธิเป็นบางวันเนี่ยแต่ว่าสุดท้ายก็กลับมาขาย
ค่ะ
ทำให้มันยังขาดความต่อเนื่องแล้วก็ สำหรับตัว Safety Index Future ครับ
ค่ะอืม
ต่างชาติเนี่ยก็ month to date เนี่ยมี short สุทธิอยู่ 12,000 กว่าสัญญา
ค่ะอืม
ครับตรงนี้ก็ทำให้ มันยังได้ไม่ชัดเหมือนกันนะครับเพราะว่ายังเป็น
ค่ะ อืม
net long short รายวัน
ค่ะอืม
ก็คงต้องรอความชัดเจนก่อน อันเนี้ย
ได้
ถือว่าแปลกเพราะว่าตั้งแต่
อืม
หลังสงกรานต์มานะ นี่ประมาณเดือนหนึ่งแล้วเนี่ย
ค่ะ
ต่างชาติก็ยัง long short สุทธิเนี่ยต่อวันนะ
อืม
ไม่เห็นวันไหนเน็ตเกิน
อืม
20,000 เลย อันเนี้ยถือว่า
อืม
นานๆจะเห็นได้ชัด
อืม
นานๆจะเห็น นะครับว่ามันเกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
ก็อาจจะเป็นเพราะว่าส่วนหนึ่ง volume มันก็ลดลงไปด้วยครับ
ค่ะพี่ volume เหมือนลดลงนะอะ
ครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราจะคอยอัปเดตนะครับ
ค่ะโอเคอะเดี๋ยวขอแบบสั้นๆในส่วนของตัวหุ้นมีตัวไหนน่า short น่า long มั่งคะพี่
ครับก็จริงๆเนี่ยตัว หุ้นที่มองไว้นะครับ ถ้าใครจะ trading นะ สำหรับช่วงนี้เนี่ย อาจจะลดไซส์มาตัว ไซส์เล็กหน่อยนะครับ
ค่ะ
ว่ามองตัวของ Jasmine เนี่ยนะครับ ผมว่าพอ trading ได้นะครับ
ค่ะ
ก็แนวต้านบาท 66 แล้วก็บาท 70 นะครับ ส่วนจุด cut เนี่ยให้ไว้ที่ บาท 50 นะครับ ถ้าหลุดต่ำกว่าบาท 50 ก็ stop ก่อน เพราะว่านับราคาเนี่ยแกว่งตัวข้างแต่ว่า MACD ตอนนี้มีการขยับเหนือเส้นศูนย์แล้ว แล้วก็
ค่ะ
มีนับสัญญาณบอกว่าโมเมนตัมเริ่มเป็นบวกมากขึ้นครับ
ค่ะโอเคตัวเดียวเลยไหมคะตอนนี้
ใช่ครับวันนี้ฝากไว้ตัวเดียวก่อนครับ
<laughs> ได้เลยค่ะอาคำคมนิดนึงค่ะพี่
ครับ ครับคุณไอซ์ก็ นะครับ ผมขอฝากไว้หน่อยนะครับว่า นะครับกำไรที่ได้มาไม่ได้มาจากความเก่งอย่างเดียวนะแต่มาจากความกล้าแล้วก็มีวินัยด้วยนะครับ
ค่ะโอ้โห
ครับ
คมคมทุกรอบขอบคุณค่ะพี่บ๊วย
ครับ ได้ครับขอบคุณนะครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะพี่บ๊วยมาแบบ เฉือนคมทุกรอบเลยนะสำหรับ